ถ้าพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอ 4K กับกล้อง Canon EOS 200D Mark II ตัวนี้นะครับ สามารถทำได้ ตอนนี้ก็คือถ่ายเป็น วิดีโอ 4K 25p นะครับ เป็น 25p แค่ตัวเลือกเดียวนะครับสำหรับ 4K คนที่ต้องการจะใช้ไฟล์แบบ 4K เนี่ย ปรับมาที่ frame rate 25p ก็จะได้ภาพ smooth แบบนี้นะครับ แต่ว่า 4K ของ Canon EOS 200D Mark II ตัวนี้เนี่ย มันจะ crop ค่อนข้างเยอะนะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าเป็นไม่ crop นะครับ ก็จะกว้าง ตอนนี้ใช้เลนส์ 10-18 นะครับ เหมือนเมื่อวาน แต่ว่า ภาพมันจะดึงเข้ามาเหมือนคล้ายๆระยะ 18 เลยนะครับ ดึง crop เข้ามาแหละเรียกว่าเป็น 4K crop ขึ้นมาเยอะค่อนข้างเยอะ ก็เลือกดูนะครับ แต่ว่าประโยชน์ของ 4K ที่มัน crop ขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ขนาดภาพที่ซูมมากขึ้นนะครับ อย่างคนที่ต้องการถ่าย มีระยะไกล แต่ว่าเลนส์เราเนี่ยเข้าไปไม่ถึงเนี่ย การถ่าย 4K มันก็จะดึง crop เข้าไปช่วยอีกระยะหนึ่งนะครับ Auto Focus ของ 4K วิดีโอ 4K ของ Canon EOS 200D Mark II ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น Contrast Dual Pixel มันไม่ทำงาน ตัวนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ย คือมันจะไม่ไวนะครับมันจะไม่ไวเท่า Dual Pixel แบบถ่าย 1080 ธรรมดานะครับ เนี่ย ตอนนี้คือบางทีมันจะก็ยังไม่โฟกัสเลยนะครับ ก็ ต้องปรับเป็น manual เอา ถ้าเกิดว่าคนที่ถ่ายตัวเองเนี่ยจะลำบากหน่อยครับ กว่ามันจะเข้าโฟกัสค่อนข้างช้า แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน operate กล้องถ่ายออกไปข้างนอกเนี่ย เราสามารถควบคุมโฟกัส ด้วยตัวเองแบบ manual น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ใช้เลนส์กว้างแบบนี้เนี่ย เป็นเลนส์ถ้าเกิดเป็นเลนส์ kit ปกติ 18 55 ของที่เป็นชุด kit ให้มาเนี่ย มันจะทำให้ ภาพเราแบบใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆแต่ไม่ได้ลองให้ดูนะ คือมันจะใหญ่อย่างนี้เลยนะ มันจะใหญ่ขนาดนี้เลย ก็ เลือกเลนส์ให้มันใกล้เคียงกับงานที่เราต้องใช้อีกครับ จริงๆระยะนี้ใกล้เคียงนะครับที่ผมต้องการ แต่ว่าจริงๆอยากได้ระยะที่มัน วายกว่านี้นะครับ ก็คือต้องกลับไปที่ถ่ายที่ 1080 นะครับ โอเค คนที่ต้องการ 4K ก็มีนะครับ มีสำหรับเป็น DSLR รุ่นเล็กๆนะครับ สามารถถ่ายทำได้นะครับ ไฟล์ก็เป็นแบบ 4K นะครับ ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารอัพ YouTube เนี่ยก็จะขึ้นเป็น 4K นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใน Facebook ยังเป็น 4K อยู่ป่ะนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองอีกเลนส์หนึ่งครับ ลองอีกเลนส์หนึ่ง วันนี้ไปก่อนครับ เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ